ข่าวดีวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนนี้ ผู้สูงอายุเตรียมรับเงินอีก เด้งที่สองรับสูงสุดคนละ หกร้อย บาท กดเงินสดได้ ได้ทุกคนไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่ผู้สูงอายุได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนนี้ ผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกสูงสุดคนละ หกร้อย บาท ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและผู้สูงอายุได้รับเงินทุกคนไหม ไปฟังรายละเอียดให้จบกันค่ะ คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ ได้อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย หรือมีบัตรคนจน โดยจ่ายเพิ่มให้อีกในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือน รวมรับเงินเพิ่มอีกสูงสุดคนละ หกร้อย บาท โดยโอนจ่ายให้รวดเดียว ซึ่งผู้สูงอายุแต่ละคนจะได้รับเงินไม่เท่ากัน จะได้รับตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาท โดยจะได้รับเงินตามช่วงวันเดือนปีเกิด ดังนี้ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน หกร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน ห้าร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน สี่ร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน สามร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน สองร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ โดยแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดดังนี้ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน หกหก จะได้รับเงินในวันที่ สิบสอง กันยายน หกหก ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน หกหก จะได้รับเงินในวันที่ สิบสาม กันยายน หกหก ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน หกหก จะได้รับเงินในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกหก ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สาม ตุลาคม หกหก จะได้รับเงินในวันที่ หก ตุลาคม หกหก ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก จะได้รับเงินในวันที่ หก พฤศจิกายน หกหก และผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหก และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหก จะได้รับเงินในวันที่ หก ธันวาคม หกหก ผู้สูงอายุท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ถ้าอยากได้เงินเร็วก็ให้รีบไปติดต่อธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่โดยด่วนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ